สวัสดีค่ะ ตอนนี้เตยอยู่ที่โอมารุนะคะ จะมาเที่ยวที่นี่1วัน โอมารุเป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ติดชายฝั่งอยู่ทางใต้ของไครสต์เชิร์ชแล้วก็อยู่ทางตะวันออกของโอมารามาทริปนี้เราพักที่บ้านของพ่อแม่น้อง เราก็เลยจะไม่มีรีวิวที่พักของทริปนี้นะคะ ทริปนี้จะพิเศษกว่าทริปอื่นก็คือเตยอาจจะเป็นนักท่องเที่ยวแบบเต็มตัวเลย คือเตยไม่ได้เตรียมข้อมูลอะไรมาสักอย่าง แต่แค่รู้สึกว่าอยากเที่ยวอยากพักผ่อนเตยก็เลยบอกน้องว่าช่วยจัดทริปนี้ให้หน่อย แล้วก็เตยก็มาแบบไม่ได้เตรียมตัวไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าตอนนี้เรามาถึงที่นี่ตอนเที่ยงพอดี สิ่งแรกที่เราจะทำเลยก็คือเราจะทานอาหารเที่ยงก่อนนะคะ จะได้มีแรงทำอย่างอื่นเนาะ น้องก็ได้เลือกร้านเบเกอรี่ไว้ร้านนึง แต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่เราขับรถผ่านนะปรากฏว่าร้านมันปิดแล้ว ก็เลยจะมาอีกที่หนึ่งที่มีคนแนะนำมา ซึ่งก็คือ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ Mitre 10 เมกานะคะ ที่นี่ถึงแม้ว่าคนส่วนใหญ่จะฉีดวัคซีนกันไปหมดแล้ว แต่ว่าเวลาที่เราเข้าไปในห้าง หรือว่าอยู่ในพื้นที่สาธารณะที่มีคนแออัดเยอะๆเราก็ยังต้องใส่ face mask อยู่นะคะ ป้องกันไว้ แล้วก็จะมีสแกน QR code จากมือถือเหมือนเป็นการเช็คอินว่าเราไปที่นี่ที่นั่น เผื่อว่ามีเคสโควิดเขาก็จะส่งข้อความมาบอกว่าเขาเจอเคสที่นี่ ถ้าเราสุ่มเสี่ยงก็จะได้ไปตรวจ ตอนนี้เรามาจอดรถที่ Public Car Park ถ้าเดินข้ามไปตรงนู้นน่ะ จะเป็นชายหาดมีทะเล ตรงนี้คือเงียบมากเลยอ่ะ มีรถเราอยู่คันเดียว เราจะจอดรถไว้ตรงนี้แล้วก็จะไปเดินเล่นในเมืองนะ วันนี้เราจอดรถกันตรงนู้นนะคะ แล้วเตยก็เดินมา พอมายืนอยู่ตรงเนี้ย แล้วเราก็มองเห็นอาคารต่างๆ นี่คือสิ่งที่เตยเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าตื่นเต้นอะที่เราไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรมาก่อนเลย แล้วมันก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันน่าสนใจตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะเลือกสถานที่แบบ random random ไปเลย เราจะเริ่มจาก Steampunk เป็นที่แรกเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยกับไอ้ตัวเนี้ยดึงดูดความสนใจมาก
So interesting thing about this building is the railway tracks used to go into that door, and they used to go to that harbourside station over there, but they've pulled up those tracks a while ago. And this used to actually be 5 stories high. You can see up the top there's some repairs because there was a fire Long, long time ago, which destroyed the top half of the building. If my memory serves correctly, this used to be a grain building. It required all of the floors to get all the machinery to process the material. Another thing is this used to be the tallest building in Oamaru before the fire. You can see all of the cracks above the door leading up through the windows all the way to the top, but its foundations are on wooden pillars on the inside, so it is still okay-ish. Makes me nervous for sure.
ราคาเข้าอยู่ที่ 10 ดอลลาร์ต่อคนนะคะ Steampunk HQ คือพิพิธภัณฑ์แสดงผลงานที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากยุควิกตอเรียนและการขับเคลื่อนเครื่องจักรด้วยระบบไอน้ำเฮ้ยคือมันใหญ่มากเลยอะเดี๋ยวจะลองเล่นบ้าง เฮ้ยอ้าวไม่มีเสียง ทำไมไม่มีเสียง โอ้ย น่ากลัว อันนี้เหมือนเครื่องมือทำฟัน เครื่องมือทางการแพทย์ ให้ความรู้สึกสยดสยองมากเลยอะสองห้องหลักในตัวอาคารนี้จะเต็มไปด้วยเครื่องจักรและก็สิ่งของเครื่องใช้ที่ทำจากโลหะ มีเสียง มีแสงประกอบกอริลลาที่ยืนอยู่บนรถนู่นตอนนี้เตยรู้สึกเหมือนกำลังเดินเล่นอยู่ในบ้านผีสิงที่ค่อนข้างสว่างแล้วเราก็จะเห็นอะไรแบบชัดมากว้าวเวลาเดินก็ต้องเกาะแขนแบบ Ew take me with you เครื่องอะไรสักอย่างมีโซ่หมุนปิ้ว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 แบบช้าๆ ด้านนี้ก็เป็นคนขับเรือที่น่ากลัวแหละ ห้องนี้จะมี metal ที่ทำขึ้นมาเป็นรูปสัตว์หลายอย่าง อย่างตรงนี้ก็มีปลา มีลิง นก หมา กอริลลา ปู เขาบอกว่า enter ใช่ไหม คือเดินเข้าไปอย่างเงี้ย เตยก็ไม่กล้าเข้าไง มันน่ากลัวมากเลยอะเหมือนให้เราเข้าไปอยู่ในช่องแคบๆ เล็กๆ ไม่ได้มีแค่ความแปลกอย่างเดียว แต่ว่าผู้ชมยังสามารถ interact ได้ด้วย โดยการกดปุ่มนู่นปุ่มนี่เพื่อเปิดปิดเครื่องยนต์ ก็บันเทิงดี สุดท้ายก็ไม่กล้าเดินเข้านะ กลัวมากเลยอะเขาบอกว่าห้องนี้เป็นประตูสู่การเดินทางข้ามเวลาที่จะพาเราไปอีกโลกนึง ก่อนเราปิดประตูเราก็ต้องกดปุ่มสีแดง แล้วเราก็เดินเข้าไปในห้องนี้ Wow this is pretty. What else?
Wait, did you see that?
ห้องนี้เป็นห้องกระจกแล้วมันก็มีไฟห้อยมาแบบนี้ มันก็เลยดูเหมือนมีไฟเยอะ แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้เยอะ This is so pretty. I thought it would be scary, but it's not. The most pleasant room ever in this building. I like it. What do you think?
It's cool.
เดินเข้าไปอีกห้องหนึ่งอ้าว อันนี้อะไรต้องทำให้ลึกลับอะไรขนาดนี้ด้วย โอ้ my god แล้วเมื่อไหร่มันจะถึงแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอเคนี่เตยมืดมากเลยอ่ะ Can't see. Okay, what am I supposed to do? How to get it out of here? Ah, that feels a lot better. ผมจะเป็นกัปตันเรือครับ ปิ้วปิ้วปิ้วโอเค เราจะออกไปสู่แสงสว่างกันข้างนอกแล้ว เมื่อกี้เราออกมาจากห้องเนี้ยน่ารักมากเลยถ้าดูจากข้างนอก แต่ถ้าตอนที่อยู่ข้างในนี่คือแบบรู้สึกอึดอัดอะเพราะว่ามันมืดแล้วก็แคบ มีทางลงไปข้างล่างนี้ด้วยนะ แต่เตยคงไม่ลงไปอะเตยกลัว ข้างนอกนี่ก็จะเป็นเครื่องจักรที่ทำจากเมทัลแล้วเขาก็มาวางรวมๆกัน อันนี้เข้าไปได้ด้วยเหรอ เอ้ย เข้าไปได้ด้วยเว้ย มีที่นั่งให้ เข้าไปได้จริงๆ เดี๋ยวดูว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ จักรยาน ข้างในมันก็จะมีที่นั่งของใช้นู่นนี่นั่น ก็สามารถ interact กับเครื่องต่างๆ ของใช้ได้แบบเต็มที่เลย อ๋อ นี่คือทางที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะคะ ที่มันมืดๆอะเราเดินมาจากทางนี้ ที่แท้คือเราเดินผ่านสังกะสีมานี่เอง เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปใน Gadgetorium ต่อนะคะ อุ๊ย ห้องนี้เป็นเหมือนห้องแลบห้องทดลองวิทยาศาสตร์ ที่จะมีพวกข้าวของเครื่องใช้ Anatomy Steampunk HQ Oamaru ได้นำเสนอมุมมองของคนในยุควิกตอเรียที่จินตนาการว่าโลกในอนาคตจะเป็นแบบนี้ จากเดิมที่อยู่แค่ในนิยายไซไฟและแฟนตาซี ตอนนี้ทั้งหมดได้ออกมาเป็นรูปธรรม เห็นได้ด้วยตาตัวเองและสามารถจับต้องได้ที่นี่ค่ะ
Steampunk HQ has changed since I was there. It's a lot more, I'm going to call them creatures rather than just creations. I do wish that I could make that train go without putting coins in it.
ทุกคนอาจจะเห็นว่าเตยบ่นระหว่างทางใช่ไหมว่ามันน่ากลัวแต่ว่าจริงๆแล้วเตยก็ชอบนะพอออกมารู้สึกแบบประทับใจอะสนุกดีคุ้มค่ากับ10 ดอลลาร์มากๆเลย บรรยากาศทั้งแสงสีเสียงคือเหมือนอยู่ในบ้านผีสิงแต่ว่าเอาพวกเครื่องจักรรถสิ่งของเครื่องใช้ที่ทำจากเมทัลไปอยู่ในนั้น เป็น mixed feeling ของหลายๆอย่างรวมกันเตยแนะนำเลยนะว่าให้มาที่นี่ด้วยเพราะว่าเราไม่สามารถหาอะไรอย่างเงี้ยได้จากเมืองอื่น เป็นประสบการณ์ที่เตยประทับใจมากๆเลยค่ะ ลองดูนะคะเตยชอบสนุก พวกอาคารสิ่งก่อสร้างที่อยู่ตรงนี้จะดูมีเอกลักษณ์มากเลย เป็นสีเหลืองๆ แล้วก็เป็นอิฐขนาดใหญ่
The stones are actually from the quarry by the wharf because they didn't actually have enough money at the time to get the limestone from the quarry for every single building. So these ones here have got quarried stone from the harbour area rather than inland limestone, white stone.
ถนนตรงนี้ไม่มีรถวิ่งก็เลยเดินได้แบบสบายใจมากๆเลยนะคะ น้องบอกว่าตรงนี้เคยมี railway ที่เขาจะขับรถไฟมาถึง Blue Store ตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตามทางนี้ไปสู่ตรงนู้นกัน น่ารักเนาะ รอบๆเนี้ยอาคารพวกเนี้ยก็จะมีพวกคาเฟ่ souvenir shop ร้านขายของฝาก souvenir shop ก็คือร้านขายของฝากไหมร้านขายของทั่วๆไป ผับบาร์ร้านอาหาร น่ารักมากเลย สวยมาก เมื่อกี้จะไปเดินเที่ยวในร้าน gift shop ที่อยู่ข้างหลังนะคะ แล้วพอเดินออกมาก็ถึงรู้ว่าทำยางมัดผมหล่นหาย ตอนนี้ก็เลยต้องปล่อยผม แล้วตรงนี้เขาก็มีเล่นดนตรีอยู่ข้างหลังนะคะ ไม่แน่ใจว่ามาจากผับหรือว่าเป็นแบบ band ที่เขาเล่นอยู่กลางแจ้งก็ไม่รู้แต่ว่าเข้ากับบรรยากาศของสิ่งก่อสร้างแถวๆนี้มากเลย
Another thing is you can see there's a line on some of these buildings where it goes from real rough weathered stone into repaired brickwork, because a thing about limestone is it just dissolves in the weather over time. So they've repaired it by putting plastery sandy stone over the top of it, which blends in.
เวลาที่เราเดินอยู่ข้างนอกที่ไม่ใช่ในอาคารนะจริงๆเราถอดมาสก์ออกก็ได้นะ เวลาที่เราเดินผ่านไปผ่านมาในที่มันระบายอากาศได้ดีๆอ่ะก็ไม่มีคนอื่นเขาใส่มาสก์กันเราจะถอดออกตอนนี้ก็ได้แต่ว่าขี้เกียจละก็เลยแบบใส่ตลอดเลยก็แล้วกัน
They used to have really deep drains on the side of the road, and then they decided that they'd replace it with the original cobble, so you get the more authentic feel of what it would have been like in the early 1900s.
เตยเดินออกมาจากโซนอาคารเก่าๆเมื่อกี้แล้วนะคะ ตรงนั้นเป็นโซนที่เราเพิ่งไปเดินมา แล้วก็เดินต่อมาเรื่อยๆ ก็จะเจอสะพานมีผับอยู่ตรงนี้ แถวๆนี้น่ารักมากเลย อันนั้นเป็นสนามเล่นแบบที่มีเครื่องเล่น เป็นทะเล มีที่จอดรถตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นสะพานไม้สีแดงที่เราสามารถเดินขึ้นไปดูวิวจากมุมสูงได้นะ แล้วสิ่งที่เตยชอบมากๆเลยก็คือตรงนี้มีสนามเด็กเล่น แต่มันไม่ใช่สนามเด็กเล่นธรรมดาเว้ย มันเหมือนเป็นถนนจำลองขนาดเล็กอะให้เด็กมาฝึกขับจักรยาน มีสัญลักษณ์ถนนที่แบบเป็นของจริงอะเด็กๆก็จะแบบคุ้นชินจะได้เรียนรู้กับสัญลักษณ์ที่เขาใช้กันจริง ๆ บนถนนด้วย น่ารักมากๆเลยชอบ ไปเดินเล่นต่ออีกนิดนึงค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย ท้องฟ้าแจ่มใส
So that steam crane there, they were actually clearing away some waste rock from over in the quarry. They discovered it under all of these rocks. So what had happened is they'd pushed it off to the side in the corner, the rocks from the cliffs had rolled down the hill and covered it up, and they dug it out of the ground. And they thought, this is really cool, we'll save this. And it used to be on display over by the penguin colony for a long time. And they attempted to start repainting it and cleaning it up, and if you look at the boiler on it, half of it's painted black and the rest of it's all rusty.
ถ้ามองไปทางหนึ่งก็จะเป็นวิวทะเล มองมาอีกทางหนึ่งก็เป็นวิวสวน แต่คิดว่าที่บรรยากาศคึกคักประมาณเนี้ย เพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์แล้วก็เป็น long weekend ด้วยนะคะ ครอบครัวเด็กพ่อแม่ก็เลยออกมาใช้เวลาร่วมกันในสวนในพื้นที่สาธารณะ ดีมากๆเลย ไม่เห็นมีใครใส่หน้ากากแล้วนะ ไม่ไกลจากสวนสาธารณะเมื่อกี้ ก็เป็นจุดชมวิว เริ่มรู้สึกเย็นๆนะเวลาที่อยู่ใกล้กับทะเล ถ้าเดินไปตามทางนี้จะเป็นท่าเรืออยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เตยจะยังไม่เดินไป จะขอดูวิวอยู่แถวๆนี้ก่อน
This playground used to be a lot different. It wasn't repaired after 1975, and then it got repaired in 2011 after I left. It's significantly different. Now they've turned it more into a playground area, which is kind of cool.
เรากำลังเดินกลับไปที่รถ แต่ว่าคราวนี้จะเดินบนสะพานไม้ที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะ แล้วถ้ามองไปข้างๆก็จะเห็นไอ้สนามเด็กเล่นที่เตยบอกว่าเตยชอบมากๆเลย มีเด็กปั่นจักรยานอยู่ น้องจะได้ทดลองเคยชินกับสัญลักษณ์ป้ายจราจร
So we're going to walk along this path over to that bridge, but we're not going to go over the bridge, and we're going to walk off to the left down beside the little dirty looking stream beside Steampunk headquarters.
เราเดินมาจากทางนู้นมาถึงตรงนี้แล้วนะ ตรงนี้เป็นสะพานแขวน น้ำตรงนี้ก็สกปรกมากอะมีนกมาอาบน้ำเพื่อทำให้ตัวเองสะอาด แต่จริงๆแล้วน้ำก็สกปรกมากๆ เราจะไม่ได้เดินไปสุดทางตรงนู้นนะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับแล้ว ตรงนี้ก็เคยเป็นเรลเวย์แค่เดี๋ยวเราจะเดินลงไปทางนี้กัน เป็นทางน่ารักน่ารักที่เราเห็นจากบนสะพานแขวนเมื่อกี้ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูน่าจะเป็นที่สุดท้ายของวันนี้แล้วคือ Bushy Beach ค่ะ ก็เป็นทางลงไปแถวๆชายหาด น่าจะเป็นจุดที่ดู Yellow Penguin ด้วยมั้ง ก่อนที่จะมาถึงที่เนี่ยไปแวะมา 2 ที่ แต่ว่าเตยคิดว่าเราจะกลับมาที่นี่อีกหนึ่งรอบ แล้วก็ใช้เวลากับ 2 ที่นั้นนานกว่านี้ แล้วเสียงเปิดประตู แล้วก็จะทำคลิปแยกเป็นแบบเฉพาะ 2 ที่นั้นเลย มี Blue Penguin แล้วก็เป็นจุดชมวิวที่มันจะมีทางเดิน เดินป่าเดินเขาอะไรประมาณนี้แหละ
We can't go on the beach after 3 p.m. It is 20 past 4.
โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่กลับมาอีกรอบในทริปหน้าก็แล้วกันเนาะ เราจะเดินไปทางนี้ก่อน ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะไปได้ ตรงนี้ก็เป็นทางแยก ทางนึงไปดูเพนกวินเวลวิ่ง อีกทางนึงไปดูลงไปที่ทะเล เราสามารถมองเห็นทะเลได้จากตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวซูมเข้า เห็นไหมหรือว่ากล้องสว่างไป เห็นแหละ ทางเดินนี่ร่มรื่นดีจัง เป็นต้นไม้ตลอดทางเลย เราเดินมาถึงจุดชมวิวแล้วนะคะ ไม่ไกลจากที่จอดรถ ตรงนั้นจะมีshelter อยู่หนึ่ง แล้วก็จะเห็นวิวทะเล ทางขวามือของเตยนี้ก็จะมีอีกหนึ่งจุดชมวิวนะคะ
So one of the things about the Bushy Beach Reserve was I was here one time and this diver just started walking out of the water, and you can actually go down and diving and collect shellfish. And there's a little sign at the entrance telling you the correct size of the power shells, for example.
จบทริปนี้แล้วนะคะ เตยใช้เวลาที่เมืองนี้ไปประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่งเกือบ 5 ชั่วโมง รวมเวลาที่ทานมื้อเที่ยงแล้วก็ไปรับของให้แม่ด้วย กิจกรรมที่เตยทำไปก็อย่างที่เห็นจริงๆแล้วไม่ใช่ทุกอย่างที่เรา plan ไว้นะคะ แต่ว่ายังมีอย่างอื่นอีกที่เราอยากทำแต่ว่ามันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม อย่างดูเพนกวินเนี่ยก็ต้องรอให้ฟ้ามืดแล้วมันถึงจะเดินกลับรังแล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิเข้าฤดูร้อนด้วยพระอาทิตย์ก็จะตกดินค่อนข้างช้าหน่อยอย่างแบบประมาณ2 ทุ่มเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากรอจนถึงตอนนั้นนะเพราะว่าเราจะต้องขับรถอีก1 ชั่วโมงไปนอนที่โอมารามาซึ่งเตยก็ไม่ได้อยากขับรถกลับในช่วงเวลาที่ฟ้ามืดก็เลยกะว่าเราจะกลับมาที่เมืองนี้ใหม่แล้วก็ทำกิจกรรมที่เหลือที่เราไม่ได้ทำในวันนี้ในทริปหน้านะคะสำหรับใครที่จะมาที่เมืองนี้เตยคิดว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยแล้วเตยก็ชอบมากๆด้วย ถ้าให้แนะนำเตยคิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ 2 วัน 1 คืนหรือว่า 1 วันเต็มๆรวมถึงเวลาช่วงกลางคืนช่วงฟ้ามืดสำหรับดูเพนกวินด้วยนะคะเพราะว่ามันก็เป็นกิจกรรมแบบเด่นๆเลยอะที่เวลาที่คนพูดถึงเมืองนี้ก็จะนึกถึงการดูเพนกวินส่วนกิจกรรมที่เราได้ทำไปในวันนี้เตยรู้สึกว่าประทับใจมากแล้วเตยก็มีความสุขมากชอบมากเลยนะคะ ตลอดเวลาที่เราเที่ยวเนี่ยเตยไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องไปครบทุกที่ที่เราคิดไว้หรือว่าต้องไปครบทุกที่แบบที่นักท่องเที่ยวต้องไปเตยรู้สึกว่าอยากใช้เวลาในแต่ละที่แบบไม่เร่งรีบมากกว่า ก็เลยออกมาเป็นแบบที่ทุกคนเห็นนะคะ แล้วเราก็จะกลับมาที่นี่ใหม่ในทริปหน้าแน่นอน แล้วก็ทำกิจกรรมที่เหลือที่เราไม่ได้ทำในทริปนี้ เดี๋ยวเตยจะต้องขับรถกลับไปที่โอมารามาแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบาย เงียบจริงๆ เงียบที่แท้ Oh my god, it's so quiet. <laughs> Very, very quiet.